ที่มัน impact สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นคริปโตเนี่ยยังไม่จบยังโดนต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยมันจะเป็นภาคลบๆหมดเลยถ้าเรามองแบบนี้คือคริปโตจบแล้วนะครับเอ้ยไม่ต้องมี bull run แล้ว เราเนี่ยอยู่ในภาพที่เลวร้ายสุดๆก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ถึงกับไม่ได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะสำหรับตลาดคริปโต
นั่นแปลว่าในฝั่งของตลาดคริปโตเองก็ยังคงมีความหวังใช่ไหมคะ
มันมี leading indicator ว่าสักประมาณปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนพฤษภาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะมีปัจจัยบวกตรงนี้มันหนุนราคาให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่ง
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เมื่อคืนนี้เราเห็นข่าวคราวต่างๆนะคะของการขึ้นภาษีในระหว่างประเทศต่างๆของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะและแน่นอนว่าจากตอนแรกเราเหมือนจะเห็นสัญญาณดี 88,000 มาเหลือ 83,000 พี่นนท์มองว่ายังไงบ้างคะ
ครับก็อาจจะ recap เมื่อคืนที่เกิดขึ้นนะครับผมว่านักลงทุนหลายๆคนตื่นเช้ามาเนี่ยอัปเดตข่าวกันหมดแล้วนะครับแต่ภาพโดยรวมนะครับคือภาษีที่ออกมา reciprocal tariff เนี่ยออกมาแย่กว่า worst case ที่ตลาดทำไว้นะครับคือตลาดก็มีแบบ base case best case worst case นะครับแต่ออกมาเนี่ยแย่กว่า worst case อีกทั้ง2มุมนะครับมุมแรกเนี่ยคือจะเป็นมุมของจำนวนประเทศนะครับเดิมเนี่ยก็คาดกันว่าน่าจะมีประเทศที่โดน reciprocal tariff เนี่ยสัก15ประเทศใช่ไหมครับออกมาจริงเนี่ย60เลยนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือเรื่องของอัตราภาษีนะครับเดิมเนี่ยวงเงินเนี่ยเราก็คาดกัน10ถึง25ใช่ไหมครับแต่ออกมาจริงๆเนี่ยมีหลายประเทศที่โดนเก็บมากกว่า 25% นะครับไทยเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าไปเจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นประเทศแรกเลยนะครับแต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดถัดไปนะครับผมคิดว่าความกังวลในเรื่องของ stagflation เนี่ยจะกลับมานะครับคือเราคุยกันเรื่องนี้น่าจะสักเกือบไตรมาสแล้วนะครับเป็นภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยถดถอยพร้อมๆกับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยที่อยู่สูง นะครับคือถ้าใครตามตัวเลขเศรษฐกิจมาในไตรมาสที่1ครับตัวเลขเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของสหรัฐเนี่ยจะออกมาในขาของแย่กว่าคาดนะครับซึ่งถ้าในภาวะปกติครับถ้าออกมาแย่กว่าคาดแบบนี้เฟดเนี่ยอัดฉีดสภาพคล่องหรือลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะได้ผลได้ดีนะครับแต่พอมันมีภาวะ อัตราเงินเฟ้อจาก tariff ที่เข้ามาแล้วอยู่สูงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเฟดรีบอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปนะครับมันก็จะไป impact เงินเฟ้อเนี่ยให้สูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเศรษฐกิจลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพระยะสั้นนะครับเราอยู่ในสถานการณ์ stagflation ที่เฟดเนี่ยเข้ามา manage ในเรื่องของการอัดฉีดสภาพคล่องเนี่ยได้ยากลำบากนะครับตลาดก็เลยเข้าสู่โหมด risk off นะครับสินทรัพย์เสี่ยงโดนหมดนะครับไม่ว่าจะหุ้นคริปโตนะครับก็เห็นได้ชัดว่าเงินก็ไหลไปทองคำไปพันธบัตรรัฐบาลนะครับอันนี้คือเป็นภาพ recap ก่อนกว้างๆครับ
ค่ะพี่นนท์แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วในฝั่งของคริปโตเนี่ยค่ะเราได้รับผลกระทบอะไรขนาดไหนบ้างคะ
ถ้าคริปโตได้รับผลกระทบขนาดไหนใช่ไหมครับ ผมเริ่มพูดแบบนี้แล้วกันนะครับคือสิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดนะครับคือไม่ว่าจะทั้งตลาดหุ้นหรือคริปโตเนี่ยสิ่งที่ตลาดไม่ชอบและกลัวที่สุดเนี่ยคือความไม่แน่นอนใช่ไหมครับ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความไม่แน่นอนหลากหลายอย่างมากนะครับทั้งเศรษฐกิจสหรัฐเองคือ stagflation recession เนี่ยเราคุยกันให้จะเกิดไม่เกิดใช่ไหมครับอันนี้ point ที่1 point ที่2เนี่ยก็คือเรื่อง tariff นี่แหละว่าtariff ตกลงจะขึ้นเยอะแค่ไหนขึ้นกี่ประเทศใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ครับผมคิดว่าสถานการณ์หนักดูเลวร้ายนะครับแต่ในฝั่งของ tariff เนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันเราเริ่มเห็นเรียกว่า downside risk หรือ worst case ของมันแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยในฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาหงายไพ่ออกมาแล้วว่าแย่ที่สุดของเขาอ่ะเป็นแบบไหน นะครับคือตามสไตล์คุณทรัมป์เลยถ้าใครได้อ่านหนังสือ The Art of the Deal ใช่ไหมครับก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเขาจะเล่นใหญ่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเจรจากันทีหลังนะครับหรือถ้าใครตามข่าวเมื่อคืนเนี่ยคุณสกอตต์ เบเซนต์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยว่า ภาษีก้อนนี้ reciprocal tariff เนี่ยคือก้อนภาษีที่เป็น maximum แล้วถ้ายกตัวอย่างอาจจะดอกจันนะครับถ้าประเทศที่โดนขึ้นภาษีเนี่ยไม่ได้โต้กลับอันนี้คือ maximum แล้วที่ฝั่งสหรัฐเนี่ยจะขึ้นกับประเทศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ที่ตลาดเห็นเนี่ยมันคือการหงายไพ่ของฝั่งสหรัฐแล้วว่าหนักที่สุดใน worst case ของเขาอะมันเท่าไหร่นะซึ่งแน่นอนมันแย่ตลาดจะลงนะครับแต่ตลาดเนี่ยจะ price in ในฝั่งนี้ไปนะครับว่าจะ impact เท่าไหร่ นะครับถัดไปเนี่ยผมคิดว่าคือเราต้องไปมองดูว่าใครจะตอบโต้บ้างแน่นอนประเทศเล็กๆเราเนี่ยเราไม่สู้อยู่แล้วสู้ไปก็ไม่ชนะไม่คุ้มนะครับแล้วก็ต้องจับตาหลักๆผมคิดว่า1จีน2ยุโรปนะครับยุโรปเนี่ยอาจจะไม่นะอาจจะไม่แน่ใจแต่ผมว่าจีนเนี่ยมีโอกาส ตอบโต้สูงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคือเราต้องไปดูการหงายไพ่ของฝั่งจีนนะครับว่าสหรัฐขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจีนเนี่ยสู้แบบไหน นะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าจากเดิมเนี่ยที่เราอยู่ระหว่างไม่รู้ว่าภาษีมันจะหนักขึ้นหรือโดนกี่ประเทศเนี่ยตอนนี้มันเริ่มสโคปมาแล้วว่าหนักสุดของสหรัฐเนี่ยเป็นยังไง มันเหมือนหงายไพ่มาครึ่งหนึ่งแล้วครับเหลือฝั่งยุโรปกับจีนทั้งหงายเนี่ยผมคิดว่าตลาดมันจะลงนะแต่มันจะเป็นการ price in ใน worst case แล้วมันจะค่อยๆ rebound ขึ้นตามการเจรจา นะครับอันนี้คือขาฝั่งของ ตัว tariff นะครับคือเรื่องที่ 1 เรื่องหลักๆที่กระทบกับตลาดนะครับที่ลงมาแหละแต่ประมาณครึ่งทางแล้วรอฝั่งจีนฝั่งยุโรปว่า react ยังไงนะครับ กับเรื่องที่2เนี่ยผมคิดว่ามันคือเรื่องเศรษฐกิจตัว stagflation recession นะครับที่แน่นอนมันจะอยู่กับเราไปอีก พักใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งไอ้การมองเรื่องนี้ครับที่มันกระทบต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยผมมองเป็น2เฟสใหญ่ๆนะครับเฟสแรกเนี่ยคือเป็นเฟสที่ทุกคนกลัวว่าไอ้ stagflation recession เนี่ยมันจะเกิดไหมมันจะใหญ่เท่าไหร่นะครับเฟสที่ทุกคนกลัวว่ามันจะเกิดไม่เกิดเนี่ยตลาดจะลงนะครับเพราะไม่รู้ตลาดชอบความไม่รู้มากที่สุดนะครับแต่ once เมื่อทุกคนรู้แล้วว่า recession หรือ stagflation เนี่ยเกิดแล้วตอนนี้คือ stagflation นะครับหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับแต่ทุกวันที่มันเคลียร์แล้วเนี่ยตอนนั้นนะ bottom นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรากลับถอยกลับมามองตอนนี้เราอยู่เฟสไหนนะตอนนี้ผมคิดว่าเรายังอยู่เฟสแรกที่เรายังไม่รู้ว่า stagflation นะมันเกิดหรือยังหรือเรารอดพ้นจากมันมาหรือเปล่าเราอยู่ในเฟสกลัวอยู่นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ stagflation recession นะผมคิดว่ามันจะเป็นตัวกดดันตลาดให้ตลาดเนี่ย sideway down ลงมาเรื่อยๆตามข่าว tariff ตอบโต้ตามข่าวเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาระหว่างทางอันนี้คือเรื่องที่2ที่ผมคิดว่าที่มัน impact สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นคริปโตเนี่ยยังไม่จบยังโดนต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับมันจะเป็นภาพลบๆหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเรามองแบบนี้คือคริปโตจบแล้วนะครับเอ้ยไม่ต้องมี bull run แล้วใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยมี Data หนึ่งนะครับอาจจะเตรียมสไลด์มาสัก 2-3 สไลด์นะครับผมคิดว่าเป็นภาพที่น่าสนใจนะครับคือเราเนี่ยอยู่ในภาพที่เลวร้ายสุดๆก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ถึงกับไม่ได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะสำหรับตลาดคริปโตนะครับ ผมพูดงี้ก่อนนะครับถ้าเรามองว่า เจ้ามือที่แท้จริงของหุ้นเนี่ย มันคือกำไรใช่ไหมครับจะกำไรบริษัทจดทะเบียนนะถ้ามัน new high ราคาหุ้นมันจะตามไป eventually นะครับฝั่งคริปโตเองนะครับเขาก็มีเจ้ามือเหมือนกันนะครับเจ้ามือของตลาดคริปโตเนี่ยผมมองว่ามันคือ liquidity นะครับก็คือปริมาณ global M2 supply นะก็คือ liquidity เงินในตลาดเม็ดเงินของรายย่อยรายใหญ่รวมกันนี่แหละว่ามากน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเราดูในภาพนะครับเราจะเห็นเส้นสีชมพูนะครับเส้นสีชมพูตรงนี้มันคือปริมาณ M2 supply เป็น global M2 supply นะครับรวบรวมมาน่าจะจากสัก20 ประเทศของธนาคารกลางนะครับที่เขาเก็บรวบรวมมาตอนนี้ครับปริมาณ M2 เนี่ย เรา all time high ไปเรียบร้อยแล้วเส้นสีชมพู นะครับคือถ้าเรามองภาพถอยกลับไปแบบ long term หน่อยนะครับตั้งแต่ปี 2014 ถึง 2025 เนี่ย เส้นสีชมพู M2 กับเส้นสีขาวเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยเราจะเห็น correlation ที่มันไปในทิศทางเดียวกันเนาะอาจจะไม่ได้แบบ เป๊ะๆกัน 100% นะครับอย่างเนี้ยเราจะเห็นว่า M2 เนี่ยมันมีจังหวะขึ้นไปก่อนแล้วก็ตัวราคา Bitcoin เนี่ยค่อยขึ้นตามไปนะครับเพราะว่าเหตุผลของมันเนี่ยมันจะมี lag time นะครับเราลองจินตนาการครับสมมติถ้ารัฐบาลเนี่ย อัดฉีดเงินเข้ามานะครับเราได้เงินมาเราจะทำอะไรก่อนนะครับเราก็จะไปซื้อสินค้าจำเป็นก่อนถูกไหมครับแล้วเราก็จะค่อยขยับไปเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับกว่าที่มันจะมาถึงสินค้าที่มันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงแบบเหรียญซิ่งๆในคริปโตเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะครับมันจะมี lag time ตรงนี้นะครับว่า M2 เนี่ยมันต้องมาก่อนแล้ว Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นลงตาม M2 นะครับซึ่งถ้าเราลองไปดู correlation ระหว่าง M2 global supply กับตัวของราคา Bitcoin นะครับ จะเป็นภาพนี้นะครับภาพนี้ก็จะเป็นการไล่เลยว่าเราให้ M2 เนี่ยวิ่งไปก่อน30วันนะครับอย่างซ้ายบนเนี่ย30วันคือ30 day offset M2 ขึ้นไปก่อน30วัน Bitcoin ตามมาเนี่ย correlation เป็นยังไงนะเราก็จะเห็น correlation มันไม่ค่อยเกี่ยวถูกไหมครับมันลบ68ลบ85เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นน่ะ correlation เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนะครับลองขยับระยะเวลามาไกลขึ้นนะครับ46วัน56วันเนี่ย ก็ยังดูไม่ค่อยเกี่ยวแต่คือ correlation เฮ้ยมันเริ่มเป็นบวกมากขึ้นแล้ว นะครับจนมาถึง correlation ที่มันค่อนข้างเป๊ะครับมันคือตัวตารางด้านล่างนะครับ107 day offset นะครับตัวนี้ถ้าเราไปดู correlation ของแต่ละระยะเวลาเนี่ย 80-90% มันหมายความว่า ระหว่าง M2 กับราคา Bitcoin เนี่ยมันจะมี lag time เนี่ยประมาณสัก3เดือนนะครับคือ M2 เนี่ยอัดฉีดมาก่อนนะครับแล้วมันจะใช้เวลาประมาณสัก3เดือนเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยจะขึ้นลงตาม correlation เนี่ย 80-90% เลยตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตารางแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นแล้วว่าเฮ้ย M2 กับ Bitcoin เนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันแต่ต้องมี lag time หน่อยนะครับ และถ้าเราลองมาดูครับว่าปัจจุบันเนี่ย global M2 supply เป็นยังไงเนี่ย จะเห็นว่าปัจจุบัน M2 มัน all time high ไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ รอบที่แล้วเนี่ยที่ M2 เส้นเหลืองๆ all time high เนี่ย Bitcoin ขึ้นมาหลัก แสนเหรียญนะครับรอบนี้ถ้าเรามองว่า global M2 เนี่ยปัจจุบันนะครับมัน all time high ไปแล้ว แล้วลองถอยมา3เดือนที่ correlation ของ Bitcoin เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ นะครับตรง mini rally แล้วก็ค่อยถึงรอบปรับตัวลงตาม M2 ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคือตามชาร์ตเนี่ยครับตาม global supply ที่อัดฉีดเข้ามาในระบบเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่ผลของ M2 หรือ liquidity ที่อัดฉีดเข้ามาในรอบนี้ มันจะมา เรียกว่ามา impact ต่อราคาเนี่ยประมาณสัก April นะครับปลายเดือนเมษาถึงต้นเดือนพฤษภาเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยจะเริ่มได้ประโยชน์จาก global supply ที่อัดฉีดมาแล้วก็มี lag time ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือกล่าวโดยสรุปนะครับปัจจัยภาพใหญ่เนี่ยมันดูแย่ระยะสั้นทั้งเศรษฐกิจ stagflation ทั้ง tariff ที่อาจจะมาถึงครึ่งทางเองสหรัฐเพิ่งหงายไพ่รอจีนรอยุโรปนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองข้ามช็อตไปหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าฝั่งตลาดคริปโตเราไม่ได้มีปัจจัยบวกนะครับปริมาณ M2 ที่มัน correlate 80-90% เนี่ย มันมี leading indicator ว่าสักประมาณปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนพฤษภาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะมีปัจจัยบวกตรงนี้มันหนุนราคาให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นั่นแปลว่าในฝั่งของตลาดคริปโตเองก็ยังคงมีความหวังใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็
ค่ะ
สั้นลงไปก่อนแล้วก็กลางยาวผมคิดว่ายังพอมีหวังครับ
ค่ะพี่นนท์ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงในฝั่งของการขึ้นภาษีแล้วก็เมื่อสักครู่นี้พี่นนท์บอกว่า มันเหมือนเป็นการหงายการ์ดของเขาแล้วว่า worst case คือแบบนี้นั่นแปลว่าถ้าเป็นเรามาพูดถึงปัจจัยในฝั่งของภาษีเนี่ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีที่แย่ที่สุดคงไม่มีแย่ไปกว่านี้แล้วถูกไหมคะในมุมของพี่นนท์
ครับ ผมคิดว่าเป็นการหงายการ์ดของสหรัฐเนี่ยอันนี้คือแย่ที่สุดเราเห็นแล้วว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องติดตามต่อว่าถ้าจีนสู้นะครับสหรัฐเขาก็จะ raise ตัวภาษีขึ้นไปต่อ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นภาพของการหงายการ์ดเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคือฝั่งพี่บึ้มเขาหงายแล้วนะครับรอจีนรอยุโรปเนี่ย รอตัวแม่กับตัวพี่ตัวน้องเนี่ยเปิดมาว่าจะสู้กับตัวพ่อไหวไหมนะครับณตอนนี้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ